โบว์ เผยพินัยกรรม ปอ ถ้าไม่ทำยึดทรัพย์หมดไม่ได้สักสลึงเดียว คุณแม่สุดสตรองอีกคนต้องยกให้โบว์แวนด้า คุณแม่ของน้องมะลิ ถึงแม้ว่าเธอจะสูญเสียอดีตสามีปอทฤษฏีไปหลายปี แต่ก็ยังระลึกถึงเขาเสมอ ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสาวโบว์เป็นทั้งแม่ เพื่อน ครู เป็นหลายๆอย่างให้กับลูกสาวได้เป็นอย่างดี ล่าสุดเธอได้พาน้องมะลิมาร่วมออกรายการพ่อบ้างานเข้า ที่มีบางช่วงบางตอนพูดถึงพินัยกรรมที่ปอได้ฝากไว้ให้น้องมะลิ สาวโบว์เผยว่าในวันที่เขายังอยู่และยังไม่มีน้องมะลิปอได้เขียนใส่กระดาษสองใบว่า ข้าพเจ้านายทฤษฎีสหวงศ์หากถึงแก่กรรมขอยกทรัพย์สินในส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้กับนางสาวแวนด้า มีน้าโป๊ะ หมาของเขา มินิคันเขียวเก่าๆที่เขารักมาก หากนางสาวแวนด้าทอดทิ้งน้าโป๊ะ ข้าพเจ้าขอยึดทรัพย์สินทั้งหมดตั้งแต่ข้อ หนึ่งถึงห้า เพื่อไปขายทอดแล้วไปบริจาคให้มูลนิธิทุกมูลนิธิ โดยนางสาวแวนด้าจะไม่ได้สักสลึงเดียว แต่ยังมีติ่งว่าแต่ข้าพเจ้าขอมอบ หนึ่งล้าน ให้เด็กชายออโต้ลูกอีกคน พร้อมทั้งเอามาแปะที่กระจก แต่หลังจากปอจากไปสาวโบทำให้ทุกอย่างจนกระทั่งน้าโป๊ะเสียไป และรถยังอยู่แต่ต้องเอาไปซ่อม